จะเริ่มอีกสามสิบวิเพลงแม่งลิขสิทธิ์แน่นอนชัวร์ตรงนี้ปิดยังไงวะ โคตรดังโหรักกะเอ้ยอย่าผลักผมมาแล้วสี่สาม สองหนึ่งไปมาแล้วมาแล้วไอ้หนู เรามีอะไรเนี่ยหมัดเหรอ ระวังนะครับน้องๆหมัดเนี่ยก็ฆ่าคนตายนะเฮ้ยเอาแล้วครับเราจะเป็นอะไร player อยู่แล้วนะครับผมตอนนี้เราแฝงตัวมานะเราเราเราอะเรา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 เป็นในนั้นเราเป็นคนตัวประกอบฉันเอ้ยยิงกันแล้วยิงกันแล้วยิงกันแล้ว เอ้ยเกิดเกิร์แม่นี่มาพร้อมนะทุกคนพร้อมไป อ่าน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 า เฮ้ยตายปะเนี่ยไม่ตายครับลุยครับน้องบิ้นไหวปะเนี่ยน้อง เออเพลงมันก็ชิวๆนะ ใครตายเก๋าอะแบบไก่อะแค่นั้นแหละ chicken dog อะ ใครตายก็ chicken dog อะแค่นั้นแหละผมพูดแค่นั้นตอนเนี้ย เอาน้องปิ้น เอ้ยอย่า อย่าผมไม่อยากตาย ไม่รอด <laughs> ไม่รอด <laughs> เฮ้ย เฮ้ยผมรอด เกือบไปละผมเกือบตายอะเมื่อกี้มันขึ้นแล้วผมล็อก แต่ผมตึงไงผมตึงเกินไงครับ เอ้ยเด็กเปรตเด็กเปรต super dog มากน้องบี super dog มาก super dog โอ้ยเกมนี้อะไรเนี่ยปลากลัวเหรอ มันบอกอะไรอ่ะไม่รู้ไม่รู้อยากเกมอะไรวะเนี่ย เอ้ยใจเย็นเอ้ยไอ้บ้า บ้าปะเนี่ย โอเคผมรอดแล้วมั้งเอ้ยลุงนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะคนเยอะผมไม่ชอบครับคนเยอะแล้วมันให้ทำอะไรนี่อ๋อ นั่นไงมันมีคนเป็นอะไรอะ survival เหรอถือดาบฟัน โอ้ยกระจอกว่ะ แค่นี้เองเหรอ ผลักลงไปไอ้ผู้หญิงนี่แม่งเอ้ย <laughs> เฮ้ยหนุ่ม ไอเหลี่ยมเอ้ยไปไกลปะ อันนี้แหละตวง <laughs> เหลี่ยมกันหมดอะ เหลี่ยมกันหมดอะไอเหลี่ยม ตายหนึ่งครับมาดิใครมาใครจะสู้กับผมได้ไอผู้หญิงยังไง เดี๋ยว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 เจอเดี๋ยวเจอ เชี่ยเออไอเหลี่ยมนี่แม่งหลายรอบละมึงนี่แม่ง โอเคมีคนแตกสองคนสามคนสี่คนนะผมโอ้ย โอเคผมจะอยู่ที่สูงมาแล้วนะเอ้ยพี่ต้องบิน ไป ต้องบินนี่เหลี่ยมนะผมระวังนะ ตีกาดแม่งเลย ไหนอะไม่เห็นมือโอ้โอเคนะครับตอนนี้ด้านล่างเหมือนจะมีการเจรจาแล้วผม ผมยังไม่ลงไปยุ่งนะเฮ้ยไอ้หนุ่มนี่ยังไงเนี่ยโอ้สบายครับผมเราไปดูกันดีกว่าไม่ไม่ไม่น่าเบื่อเราไม่ชอบความท้าทายครับ ผมยังไม่ลงไปยุ่งนะเอ้ยผมโดนเอาไอ้การนี่มันยังไงเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยมึงใครเนี่ยไอ้ลูฟี่เกียร์ห้าอืม มึงไปบ้านี่แม่งเลยลงไป อ้าวนี่ไอ้กาดเดี๋ยวมึงก็ไม่ได้เป็นกาดแล้วเออน้องบินออกมาน้องบิน ลุยแม่งเลย อ่าแอ็กแอ็กลงไปดิเออ นูบ นูบไอ้รันเอ้ยกูจะตาย <laughs> เออลูฟี่รันน่ะลูฟี่ เอฟวีรันน่ะโอ้ด่าแม่งไปเลยครับผมกลัวอะไรอ่ะผมกลัวเอ้ย เฮ้ยด้านหลังโดนเอ้ยชิบหายแล้วน้องบินพี่จะตาย จะแตกดูเลือดดิ โอ้ไปแล้ว เอ้ยไอ้สมายสมาย สองหนึ่งปอ หยุด เออ โอ้ผมรอด ไอ้นี่เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้ไอ้ผู้หญิงผมดำเนี่ยใช่ไหมอ่าเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอ แม่งอย่าฆ่าผมเมื่อกี้แม่งเล่นหลังอ่ะโอ้ไอ้นี่ใครเนี่ยเลียน้ำตาลนะไอ้ลูฟี่เนี่ยไอ้นี่ไอ้เฮียนี่แม่งรันไหนผู้หญิงเนี่ยไอ้ผู้หญิงเนี่ยสมอลสมาย โอ้รูปดาวฮิวครับ แม่งอะไรมันจะฮิวอะไรนี้วะเนี่ย ขอไปเช็คหน่อยไอ้หนู ไหนไปก่อกวนแม่งดิ ไหนวะไอ้ผู้หญิงเนี่ยแม่งเนี่ยแม่งกวนตีนผมจะตีผมมึงอ่ะเดี๋ยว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 ไม่ต้องมาพูดเลยน้องปีนน้องปีนสู้ๆน้องปีนน้องปีนมีอะไรกำลังใจอยู่ <laughs> โอเคเลสซี่ครับผมได้เวลาดูละโอ้ยสารนี้ไปก่อนเลยครับน้องชายเดี๋ยวโดบยาก่อนโดบยาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอไอ้ผู้หญิงเนี่ยเดี๋ยวเจอครับ ไหนว่าไม่มี push เหรอ push ไปกันก่อนเลยผมไม่รีบปั๊บ โอ้ยผมกลัวตานี้ที่สุดละ เออโอ้ยเหลี่ยมเป็นปลากลัวที่ผมไม่ชอบเลย โอ้ยผมให้มันไปก่อนแล้วกัน น้องปีนอ้าว อ้าวเออตายหนึ่งโบ โบ โบ อุ้ยเก่งกันจังอ่ะ ไปดิ go ไม่งั้นกูพลังนะเว้ย ไอโพยูอะไรแปลว่าอะไรวะ เฮ้ยเวลานับถอยหลังแล้วยี่สิบหกวิวิ่งไป ไปดิ ไอไอผู้หญิงนี่แกโดดมั่วยิบหายเร็วยี่สิบวิไปน้องปิ้นโชว์โอ้น้องปิ้นแม่งพระเอก โอ้น้องปิ้นสุดยอด น้องปิ้น น้องปิ้น แปดวิเร็ว ไป ดีมากไอ้กระจอก <laughs> easy น้องปี เฮ้ยน้องปีนรอดเหรอโอ้ยเหี้ยเอมนี่หว่าลูกลูกเอม เอามันตายไปแล้วครับผมกระจอกเกินเงี้ยครับปกติ เอายังไม่ตายนี่หว่า สมายดีกว่า แต่ว่ามึงอยู่ไหนวะเฮียมาเร็วน้องบินน้องบิน ไอ้ผู้หญิงนี่ยังไงเนี่ยเฮ้ย มึงยังไงเนี่ยน้องปีนช่วยกูด้วย น้องปีน น้องปีนได้ยินเสียงจากหัวใจ น้องปีนแม่งอย่างไรเลยมึงตายซะมึงตายซะมึงตาย มึงตายวะไอ้กากุระ มึงต้องเฟี้ยวหรอมึงต้องเฟี้ยวหรอไอ้น้องปีนพี่ขอโทษ เฟี้ยวอะไรอ่ะเฟี้ยวอะไรอ่ะเราจะจัดการพวกแกได้ในคืนเดียวฮึบ กระจอกวะเนี่ย เอ้ยหนีละหนีละรันนะเออไปไหนผมไม่ใช่พระเอกหรอกผมจะเป็นพระเอก ผมจะเป็น ลูกศิษย์กาโล โอ้รันไปซะแล้ว ลุนด่าดีช็อกซิกิวครับผม โอ้โหไอ้เชี่ยผมต้องอยู่เอ้ยน้องวินกับพี่อยู่คนละทีมครับผม เฮ้ยแต่ผมอยู่กับไอ้สมาร์นี่อีกแล้วสมาร์ หอมอ่ะหอมมึงหอมมากปะ ไม่อยากอยู่กับแม่งครับ ผลักแม่ง ผลักแม่งเลยทีมเดียวกูว่าผลักอ่ะเอาไง ผู้ ผมไม่ได้เปิด auto click ครับผมแต่เราผมมันมือไวอยู่แล้ว
พี่อยู่ฝั่งนู้นด้วยเขาน่าจะเป็นอยู่เหมือนกัน
อย่าไปยอมมัน
เฮ้ยเหมือนเราจะไหวนะเหมือนเราจะไหวนะปิ้น เหมือนเราจะไหวนะฝั่งนู้นเหมือนเราปิ้นแบกครับไม่รู้เหมือนกันแต่ผมจะไหวครับผมจะไหว ผมยังไหวอยู่
เย้ เราชนะใช่ไหมเอามันตายคนเดียวเหรอเอางง เฮ้ยเอาไอเกมนี้เราต้อง <laughs> เฮ้ยแล้วคือยังไงอะผมหลุดเดียว นี่ก็ต้องเป็นคู่ใช่ไหมทุกคนตอนนี้เราผมเล่นหลุดเดียวเอาไงดีนี่ Why am solo ทำไมกูต้องโซโล่เอา ทวินแล้วกันคู่ครับผมมันย้ายท้ายว่าคู่หรือ คู่หรือนู่นใช่ไหมคู่ครับ โอ้ไม่นะผมจะแพ้ตัวเอง <laughs> คู่อีกทีเราต้อง all in คู่ ที่ ผมจะทวินครับผมอีเวนอีเวน เดี๋ยวคู่ครับ easy motherfucker ครับผม อ่าอันนี้อันนี้น่าจะน่าจะน่าจะ น่าจะคู่เหมือนกันอันนี้แล้วกัน ไม่คู่ครับไม่คู่ โอ้เยอะเลยพี่น้อง ยิงอะไร ทวินไหม เฮ้ยไม่น่าจะคู่ซ้ำ เกือบไปเลยคนที่จะคู่ซ้ำว่าแล้ว ว่าแล้ว ไอ้สมายนี่แหละไอ้เหี้ย จะฆ่ามึงไอ้สมาย ไอ้คนไหนมันรอดไปแล้วมันก็ไอ้สมายนี่แหละ ตอนนี้เราจะได้ระดับหนึ่ง เก็บเลือดเอาไว้น้องชาย เก็บเลือดเอาไว้น้องชายมา ใครเลือดน้อยสุดใช่ไหมใครเลือดน้อยสุดใช่ไหมต้องเป็นพี่น้องรองคอ เพื่อนรักเพื่อนรักเหรอตาย ไอ้สมอยนี่แกไอ้สมอย เฮ้ยน้องปิ้นกูเป็นไรอะ ทุบแม่งเลย ทุบไอ้สมอย ตายหนึ่งครับไอ้นิกะจังนี่ไงตายสองครับผม มึงด้วยมึงหนีรอบก่อนเหรอมึงคิดลงเฟี้ยวปะ เอ้ยน้องปิ้นช่วยกูด้วยน้องปิ้นวอลเลอร์คิว เออวอลเลอร์บองเอ้ยน้องปิ้นจะเหลี่ยม <laughs> เฮ้ยไอ้สมัยซื้อตายเกิดไอ้เหี้ยอืม ไอ้สมัยอีกไอ้สมัยไอ้สมัยกูมีสองเกิดนะเว้ยมึงฆ่ากูก็มีพระเจ้าอยู่บนหัวว่ะไอ้เหี้ย มาดิ มึงมาดิ มาดิ <laughs> กูมีพวกเว้ยไอ้หนู ไอ้สมัยเหรอสมัยเหรอเอ้ยน้องพีทพี่โดน สมัยเหรอสมัยเหรอเอ้ยสมัยมันตึงสมัยมันตึง สมัยเหรอเอ้ยสมัยตึงจริงครับผมผมขอหนีครับ <laughs> ขอยัดจุกหนึ่งจังหวะครับ เอ้ยเหี้ยนะน้องวินกูจะตายเหมือนกันน้องวิน สวย มาน้องวินเรามาลุยกันดีกว่า จี จี motherfucker พี่ขอโทษนะ sorry ผมขอโทษครับ พี่ขอโทษน้องมิ้นเออ <laughs> ขับแม่งใส่ไปหนึ่งทีครับผมแม่งมาแอคไงจะฆ่ากูก็ first win ครับผม win แรกนะสำหรับผมก็มัน easy ขนาดนี้เลยก็ต้องไปเล่นกันละต้องไปจัดกันละครับผมนะก็ไว้เจอกันครับผมนะสำหรับคนที่จ้องดูคลิปผมอยู่ มาเล่นกันได้มาจัดกันได้ครับเกมนี้มันๆครับผม Squid Game ดูซีซั่นสองแล้วอย่า spoil ครับเจอกันครับ